คำว่าหนี้เกิดขึ้นที่ใด ยืมเงินไผมันบ่สำคัญหนี้ที่ยืมมานั้นบ่หายตามกาลเวลา บ่ว่าสิผ่อนมาโดนปานใดแต่เงินต้นมันบ่เคยลดลาหักแต่ดอกตลอดเวลาฉันนี้แทบบ้าตาย เมื่อหนี้สินแยกกายเฮาสองจากเพื่อนพ้องกลายเป็นอื่นไป บ่เหลือแม้คำสัญญาใช่ไหมว่าเป็นเพื่อนกัน เงินที่ยืมมาในวันนั้นบ่เคยคิดลืมเพื่อนคงสิฮู้ สิหาใส่ คืนเจ้าอยู่ขอแค่ต้นยาเท่าเดิม บ่มีหยังมาพังทลายหนี้สินของเฮาลงได้แม่นดินสลายดอกเพิ่มพูนมากกว่าตอนเริ่ม เงินที่ยืมมาด้วยน้ำตาบ่มีปัญญาตัดต้นเหมือนเดิมแม้ว่าเจ้าสิบวกดอกเพิ่มบ่เคยคิดยาน ถ้าในวันนี้เฮาคืนเงินแล้วยังบ่แคล้วเพื่อนต้องจากลา เพื่อนคงเอื้อมระอาอย่างนี้ทำเป็นบ่สนใจ เขาพลัดเงินต้นมาตั้งกี่ปีพลัดอีก2 ปีคงบ่เท่าไร ขอเพียงแค่ เพื่อนจำไว้ ชาติหน้าจะคืนเธอ เป็นนี้ เป็นนี้ก็สิใส่อยู่เด้อแต่ว่าตอนนี้มันบ่มีนั่นแหละ หาแดกดาก